เข้าสู่บทเรียนที่ หก นะคะ หลักการประมาณราคาและค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะคะ หกจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องของหลักการประมาณราคาโครงการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในการประมาณราคาต้นทุนงานก่อสร้างนะคะ ถือเป็นการประมาณราคาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนะคะ โดยลักษณะของการประมาณราคาก็จะมีการแบ่งระดับในเรื่องของการประมาณราคาด้วยนะคะ ในส่วนของความหมายของการประมาณราคานั้นนะคะ ซึ่งมีความหมายที่ชัดเจนของตัวเองอยู่แล้วก็คือ ความไม่แน่นอนหรือว่าไม่ตายตัวนั่นเอง เป็นลักษณะของการคาดคะเนนะคะ เพื่อที่จะให้ใกล้เคียงหรือเกือบเท่าความจริงนั่นเองค่ะ ฉะนั้นการประมาณราคานะคะ ในลักษณะของรูปแบบโครงการอสังหาริมทรัพย์ ก็จะเป็นการประมาณราคาในรูปแบบของงานก่อสร้างเป็นหลักนะคะ จึงมีการคิดคำนวณหาปริมาตรราคาวัสดุต่างๆนะคะ ค่าแรง ค่ากำไรนะคะ ค่าภาษีตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอื่นๆนะคะ โดยอาศัยหลักวิชาในเรื่องของข้อเท็จจริง และก็การตลาดเข้ามารวมจนถึงสถิตินะคะ ทางด้านงานก่อสร้าง เพื่อที่จะใช้ในการประมาณราคา จึงเป็นราคาที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะคะ ผู้ประมาณราคาก็จะต้องมีประสบการณ์ในการประมาณราคาที่จะสืบเสาะหาราคาจากร้านค้าและราคาจากส่วนกลางที่มาเทียบกันนะคะ เพื่อให้ใกล้เคียงกับงานก่อสร้างมากที่สุดนั่นเองค่ะ ผู้ประมาณราคาที่มีประสบการณ์นะคะ ก็จะมีการประมาณราคาได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ซึ่งความผิดพลาดในการประมาณราคาที่สามารถยอมรับกันได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผู้ประมาณราคาก็จะมีในส่วนของสถาปัตยกรรม วิศวกรรม แล้วก็งานระบบต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พื้นฐานของผู้ประมาณการก่อสร้างเพื่อให้ได้ใกล้ความจริงมากที่สุดนะคะ ก็จะต้องมีความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เลขาคณิตนะคะ แล้วก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการอ่านแบบ อ่านแบบก่อสร้าง รายการประกอบแบบ แล้วก็การศึกษาสัญญาในการก่อสร้างนะคะต้องมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิค แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมงานด้วย เพราะว่าในการนับหน่วยงานต่างๆนะคะ บางอย่างนะคะ วัสดุบางอย่าง หรือว่าอุปกรณ์บางอย่าง ไม่ได้ปรากฏในแบบก่อสร้าง แต่ว่าผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับการควบคุมงานก่อสร้าง ก็จะสามารถประมาณราคาได้ออกมาใกล้เคียงมากที่สุด แล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่หายไปนะคะ ก็จะครอบคลุมในการก่อสร้าง ตลอดจนถึงการสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในการดำเนินการประมาณราคาได้อย่างครบถ้วนนั่นเองค่ะ การมีความรู้และความสนใจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะคะ ตามท้องตลาด ทั้งคุณสมบัติ ราคาตลอดจนแหล่งผลิตและจำหน่ายวัสดุนั้นนะคะ เพื่อที่จะนำมาคำนวณต้นทุน เนื่องจากว่าการคำนวณต้นทุนก็จะมีแหล่งที่มาของวัสดุนะคะ เช่น วัสดุที่ไกลมากๆนะคะ เมื่อมีการขนส่งมายังจังหวัดที่มีการก่อสร้างหรือว่าพื้นที่ที่มีการก่อสร้าง หากมีระยะทางที่ไกลเกินไปก็อาจจะทำให้การประมาณราคานั้นผิดพลาดหรือว่าน้อยกว่าที่คำนวณไว้นั่นเองค่ะ สำหรับหลักการในการถอดแบบรูปและรายการละเอียดนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อแยกวัสดุแรงงานและเครื่องมือเครื่องจักรที่ต้องใช้ในการก่อสร้างนั้นออกมาเป็นหน่วยนะคะ โดยวิธีการวัดและวิธีการทางคณิตศาสตร์ค่ะ โดยปัจจุบันก็จะมีการคำนวณทางคอมพิวเตอร์เพื่อหาปริมาณงานด้วยค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ผู้สำรวจหาปริมาณงานจะต้องมีการแยกตามแบบรูปและรายการรายละเอียดออกเป็นหมวดหมู่โดยอ้างอิงตามมาตรฐานนะคะ โดยที่มาตรฐานก็จะมีลักษณะของการแบ่งเป็นเนื้องาน วัสดุของงานสถาปัตยกรรม วัสดุของงานโครงสร้าง วัสดุของงานระบบไฟฟ้า วัสดุของงานระบบสุขาภิบาลเป็นต้นค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ การถอดแบบรูปจะต้องมีการสำรวจโดยวิธีที่รัดกุม และควรจะมีการทำเป็นระบบนะคะ โดยมีแบบฟอร์มไว้สำหรับการกรอกข้อมูล เพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจและตรวจสอบได้ง่ายนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จะต้องมีการบันทึกวิธีการคิดไว้เป็นหลักฐาน เพื่อที่จะทำให้ตรวจสอบข้อผิดพลาดได้ง่ายขึ้นหากเกิดขึ้นภายหลังนะคะ แล้วก็มีความสะดวกรวดเร็วโดยไม่ต้องคำนวณใหม่ด้วยค่ะ ในข้อสี่นี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการคำนวณโครงการบริหารงานก่อสร้างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการผิดพลาดก่อสร้างจะต้องมีการตรวจสอบรีเช็คตลอดเวลานะคะ ในขณะที่กำลังก่อสร้างอยู่ว่าปริมาณงานตรงกับที่มีการทำสัญญาก่อสร้างหรือไม่ค่ะ